วันนี้เรามาเล่น เกมนี้กันครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ มาดูกัน ว่าผมจะ ยังเล่นคล่องอยู่ไหม แม่งไม่ทันอะไรมาละ มาเลย ช่วงนี้ห่างหายจากแคสเกมไปนานมากนะครับ เพราะผมยุ่งอยู่กับการเรียนนะครับ นี่ก็เข้าใจหน่อย เหี้ย ตอนนี้รอผีมาครับ ผมยังไม่ใช้ไอตัวนี้นะ ผีอยู่ด้านบน เดี๋ยวผมขอรอให้มันลงด้านล่างนะครับ ขอตัดคลิปนะ นี่ครับผีลงด้านล่างนะ ฝีมือการเล่นผมก็ เล่น drop ลงไปชัดเจนมากนะครับ เพราะช่วงม.2 ม.3 นี่ผมไม่เคยแตะเกมอะไรเลยนะครับ เพิ่งมาแตะตอนม.4 ตอนเนี้ย มาดูนะครับว่าผมจะเล่นผ่านไหมนะ อันนี้ผมก็ยังไม่เชื่อเลยครับว่าผมจะเล่นผ่านนะครับ เพราะผมก็ดูงงๆเหมือนกันนะ ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย รอผีมาครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาชั้นใต้ดินแล้วนะครับ อยู่ไหนวะ มีคนถามว่าทำไมผมเล่นอันอื่น เพราะว่าเกมนี้ผมเพิ่งโหลดมานะครับ เพราะว่า ผมก็ลบไปตอนนั้นแล้วนะครับ แล้วผมก็โหลดมาใหม่นะครับ ผมก็ ไปเก็บตังค์ใหม่ มีวิ่งเราไม่กลัวครับ หวังว่าจะทันนะ เกือบ เกือบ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  ฉันรักคุณแต่คุณฆ่าฉัน รักอะไรไม่ได้รัก มาละ เรามาดูกันว่าผมจะออกจากตรงนี้ได้อีกกี่นาทีครับ เฮ้ยลงมาอีกแล้ว เช่นอะไรกับชั้นล่างวะ เล่นยากจริงนะเนี่ยครับอันนี้ผมพูดจริงนะเล่นยาก ไปยากจริงนะเนี่ย นี่ผมดูโฆษณาเพิ่มมูลตาไปหลายรอบแล้วครับ ไปได้แล้วไปได้แล้ว รอดรอดรอด เฮ้ยรอดจนได้ กว่าจะรอดนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าใครอยากให้ผม เล่น โหมดไล่ด่านอะไรบอกผมได้นะครับ ผมก็สัญญาว่าจะแคสเกม บ่อยขึ้นนะครับถ้าผมมีเวลาว่างนะ ช่วงนี้การเรียนระดับมัธยมปลายอ่ะหนักเอาเรื่องเลยครับ ผมยังตามงานอะไร แทบไม่ทันเลยครับ นี่ผมขอบอกทุกคนก่อนนะครับ งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม แล้วก็เจอกันคลิปสั้นที่ผมลงนะครับ